สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ทางช่องวันนี้ดาวก็จะพาทุกคนมาถักเสื้อท็อปตัวนี้นะคะสำหรับเสื้อท็อปตัวนี้ทำได้สองแบบนะคะ เราจะทำสาย
You can say what you want.
คล้องคอหรือว่าเราจะทำเป็นเกาะอกก็ได้นะคะ
I already know it's destiny.
จะใส่ ยางยืดหรือว่าจะทำเป็นสายเล็กๆคล้องไปในด้านบนก็ได้นะคะทำได้สองแบบ เลยนะคะ
Maybe you should stop
ก่อนจะเข้าไปถักนะคะฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
resisting it.
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดาวได้อัปโหลดลงไปนะคะ
I understand
แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
it can be scary,
เราเริ่มวิธีถักกันเลยจ้า
but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap.
ค่ะสำหรับวันนี้ดาวใช้ไหมสีพายนะคะ เข็มสองเบอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ดาวก็จะเล่นสีทั้งหมดสามสีนะคะ แล้วก็แพทเทิร์นลายนะคะ แล้วก็ขนาดไซส์ของเราค่ะ ค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้เราสามารถทำได้ทุกไซส์นะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ ดาวก็จะขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสิบโซ่ ทีนี้ตรงนี้เป็นส่วนของชายก่อนนะคะ หรือว่าขอบตรงเสื้อด้านล่างสุดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ขอบสูงกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ โดยการเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราจะใช้เข็มเบอร์เล็กก่อนนะคะ
We'll make the most of life if you let me be your girl.
จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้โซ่จำนวนสิบโซ่แล้วนะคะ เราโซ่สองค่ะ จากนั้นให้เราทำลายทีทุกหลักนะคะ หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ โดยลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ ก็จะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมานะคะ ได้สามห่วง ดึงไหมผ่านทั้งสามห่วงค่ะ เราก็จะทำลายทีนะคะ หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอทุกหลักค่ะ
It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest.
จากนั้นนะคะ โซ่สองแล้วก็พลิกงานค่ะ จากนั้นเราทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าลายทีนะคะ โดยจะคล้องเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มลงไปนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงในส่วนด้านเส้นด้านหน้านะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาได้สามห่วง ดึงไหมผ่านทั้งสามห่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ ดาวก็จะคล้องเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ ทุกหลักค่ะสำหรับตรงขอบนี้นะคะ เราสามารถทำหลายลายได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะ ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอริ้วหลักนะคะ หรือว่าจะลงทุกหลักก็ได้โดยที่ลงในรูปเลยก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะดาวขอเกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ เพราะว่าด้านนอกออกมามันจะเป็นเหมือน เราถัก netting นะคะ แล้วก็มันก็จะได้ขนาดความใหญ่มากกว่าลายคอทอนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ โซ่สองพิงงานค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สามนะคะ ทำเหมือนแถวที่สองเลยค่ะ เราก็จะทำลายทีนะคะ โดยคล้องเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ ทุกหลักค่ะ ต่อไปโซ่สองพิงานค่ะ แถวที่สี่ทำเหมือนแถวที่สามค่ะ เราก็จะทำลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ โดยคล้องเส้นหน้าเส้นเดียวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดำเนินการต่อไปเลยค่ะ แถวที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดนะคะ โดยคอลายครึ่งพอหนึ่งคอ โดยคล้องเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้นะคะของดาวเองนะคะ ดาวจะทำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแถวนะคะ หรือว่าทั้งหมดหกสิบเซนติเมตร แต่ถ้าใครอยากได้ยาวหรือว่าสั้นกว่านี้สามารถลดจำนวนแถวได้นะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเราได้จำนวนแถวที่เราต้องการนะคะ ให้เราโซ่หนึ่ง จากนั้นเดี๋ยวเราเก็บขอบกันก่อนนะคะ เริ่มต้นนะคะบนแถวครึ่งพอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ ให้เราลงลายคอทอหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ตรงลุปนะคะ ที่มันเป็นสันนะคะ ตรงนี้ให้เราลงลายคอทอหนึ่งหลักนะคะ จากนั้นตรงลายคอทอตรงนี้นะคะ ให้เราลง V นะคะ หรือว่าลายคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ จะเป็นการขยายให้ตัวเสื้อใหญ่กว่าขอบนะคะ จากนั้นเราก็ทำลายคอทอสองหลักค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปครั้งที่สองค่ะ ตรงสันเข้าในนะคะ จากนั้นก็ลง V ค่ะ หรือว่าลายคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ เราก็จะทำสลับกันแบบนี้จนกว่าเราจะจบตัวแถวนะคะสำหรับแถวแรกของตัวเสื้อค่ะ ถัดไปค่ะ ให้เราเปลี่ยนเข็มนะคะ เป็นเข็มเบอร์ใหญ่นะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ ถัดไปแถวที่สองนะคะ ให้เราทำลาย X นะคะ หรือว่าลายคอทอสลับกันกับลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ โดยให้เราคล้องเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ เพราะว่าแถวแรกเราจะเป็นลายคอทอนะคะ ให้เราคล้องเส้นกลางนะคะ เพราะว่าเส้นด้านนอกมันจะ เป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ ให้เราทำลาย X กับลายครึ่งพอหนึ่งคอสลับกันไปจนกว่าเราจะจบแถวค่ะ ต่อไปค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานค่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจบด้วยลายครึ่งครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ เราก็ต้องโซ่หนึ่งนะคะ เพราะว่าบนลายครึ่งพอหนึ่งคอในแถวที่สองนะคะ เราจะทำลาย X ค่ะ โดยเราจะทำลาย X นะคะ ลงในรูปได้เลยนะคะ แล้วก็หลักถัดไปให้เราทำลายครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ ถัดไปให้เราทำลาย X ค่ะ แล้วก็ถัดไปให้เราทำลายครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ คือจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะคะ ถ้าช่องใหญ่ให้เราลงลายครึ่งพอหนึ่งคอ ถ้าเป็นช่องเล็กๆนะคะ แบบนี้ให้เราลงลาย X นะคะ จากนั้นก็ดำเนินการต่อค่ะ เราทำลาย X นะคะ สลับกันกับลายครึ่งพอหนึ่งคอ จนกว่าเราจะจบแถวค่ะ ถัดไปค่ะ โซ่สองแล้วก็พลิกงานค่ะ แถวที่สี่เหมือนกันนะคะ ให้เราทำลายครึ่งพอหนึ่งคอสลับกันกับลาย X นะคะ จนกว่าเราจะจบแถวค่ะ จากนั้นนะคะ แถวที่ห้าที่หกเราก็ทำเหมือนกันกับแถวที่สามที่สี่ได้เลยนะคะ แล้วก็สลับกันไปนะคะ โดยเสื้อตัวนี้ดาวก็จะทำไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แถวนะคะ หรือว่า สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ หรือว่าตัวนี้นะคะ ดาวก็จะสลับสีนะคะ โดยให้มีสีฟ้าห้า สีชมพู สิบเอ็ด แถว แล้วก็สีครีม สิบเอ็ด แถวนะคะ ถัดไปนะคะ ด้านบนของเสื้อให้เราโซ่สอง ให้เปลี่ยนเข็มเป็นเข็มเบอร์เล็กนะคะ จากนั้นให้เราทำลายครึ่งพอหนึ่งคอทุกหลักนะคะ โดยเราจะทำลายครึ่งพอหนึ่งคอ back loop only นะคะ หรือว่าเส้นหลังเส้นเดียวทั้งแถวค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกสามารถลงในรูปได้เลยนะคะ ตัวนี้คือดาวตั้งใจจะให้มันเป็นเส้นนะคะ แต่มันก็อาจจะเป็นเส้นที่แบบว่าไม่ไม่ไม่เรียงกันสวยเหมือนลายที่เราต้องลงลาย X ทุกหลักนะคะ เพราะว่าเราทำลาย X กับลายครึ่งพอคอสลับกัน ตรงด้านหน้ามันก็เลยตรงที่ว่าเราเก็บลาย ลายครึ่งพอหนึ่งคอริ้วหลักตรงนี้มันจะไม่ค่อยเป็นเส้นนะคะ จากนั้นโซ่สองพลิกงานค่ะ ถัดไปนะคะ แถวที่สองบนขอบนะคะ ให้เราทำในหลักแรกนี่นี้นะคะ ตรงโซ่เรานับเป็นหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถัดมาเลยค่ะ เป็นหลักที่สอง ให้เราทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้าสองหลักค่ะ จากนั้น สองหลักนะคะ ถัดไปให้เราทำลายเกี่ยวกลางหลักหลังนะคะสองหลักค่ะ จากนั้นให้เราทำลายเกี่ยวกลางหลักหน้าสองหลักค่ะ แล้วก็ถัดไปให้เราทำเกี่ยวกลางหลักหลังนะคะสองหลักค่ะ เราก็จะทำสลับกันแบบนี้นะคะ เกี่ยวกลางหลักหน้าสองหลัก แล้วก็เกี่ยวกลางหลักหลังสองหลักสลับกันไปแบบนี้จนกว่าเราจะจบแถวค่ะ สำหรับตัวขอบเสื้อตรงนี้นะคะ ดาวจะทำทั้งหมดสามแถวนะคะ อาจจะไม่สูงมาก แต่ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวที่เราต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ หลักสุดท้ายให้เราเหลือลายทีหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปเย็บติดนะคะ หรือว่าเราเก็บขอบมันจะได้ อ่า มีที่ร้อยนะคะ จากนั้นโซ่สองพลิกงานค่ะ ทีนี้เราเกี่ยวตามกันนะคะ เหมือนแถวแรกเลย ตัวนี้โซ่นะคะ เราข้ามไปหนึ่งหลักเลยที่เราทำลาย F นะคะ เราก็ไปคล้อง เอ่อ เกี่ยวกลางหลักหลังเลยค่ะ เกี่ยวตามกันนะคะ จากนั้นก็เกี่ยวกลางหลักหน้านะคะ สองหลัก จากนั้นก็เกี่ยวกลางหลักหลังสองหลักค่ะ เราก็จะทำสลับกันไปแบบนี้จนกว่าเราจะจบแถวนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ให้เราลงลาย T หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะ มันเท่ากับที่เราต้องไปทดแทนที่เราทำโซ่ขึ้นมาในแถวที่สองนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เราดำเนินมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งตัดไหมได้เลยค่ะ ให้เราตัดไหมให้มันเหลือไหมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บสองข้างเข้าด้วยกันค่ะ ทีนี้เวลาเราเย็บติดนะคะ ทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะคะ สีครีมให้เราเย็บสีครีมนะคะ แล้วก็สีชมพูให้เราเย็บสีชมพูค่ะ ส่วนสีฟ้าก็เหมือนกันค่ะ ก็สีฟ้าเราก็เย็บสีฟ้าค่ะ ส่วนการเย็บของดาวนะคะ ดาวก็จะเย็บในส่วนด้านในของตัวเสื้อค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเราเย็บติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงเย็บนะคะ ดาวจะให้เป็นส่วนด้านข้างหรือว่าใต้วงแขนนะคะ นับเข้ามา สิบเก้า หลักนะคะ เพราะว่าเราจะทำสายนะคะ ตรงกลาง สามสิบ หลักนะคะ หรือว่า สิบเก้า อ่า ด้านข้างอีก สิบเก้า หลักนะคะ คือประมาณ สิบ เซน แล้วก็ สิบหก เซนนะคะ หรือว่านับเป็น สิบ เซน สิบหก เซน แล้วก็ สิบ เซน ประมาณนี้นะคะ นับไปก็จะได้อยู่ สิบเก้า หลัก แล้วก็อีก สี่ หลัก อ่า ดาวก็จะทำเป็นส่วนสายขึ้นไปค่ะ การทำสายของดาวนะคะ ก็คือเราก็จะทำลายเดียวกันกับตัวเสื้อนะคะ แต่หลักแรกนะคะ เราก็จะทำลายคอทอก่อนนะคะ หรือว่าเป็นการเก็บขอบก่อนนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เอาไหมมาต่อค่ะ จากนั้นเราก็มัดไหมนะคะ แล้วก็ทำลายคอทอสี่หลักค่ะ อันนี้ดาวก็จะใช้เข็มมือเล็กนะคะเพื่อความแน่นนะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งพลิกงานค่ะ ทำเหมือนลายตัวเสื้อเลยนะคะหลักแรกคอทอค่ะแล้วก็หลักต่อไปครึ่งพอหนึ่งคอค่ะแล้วก็ลายคอทอแล้วก็ลายครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ ก็จะหยุดสี่หลักนะคะสลับกันไปแบบนี้นะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งนะคะก็ทำลาย X กับสลับกันกับลายครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ เราก็จะทำสลับกันไปแบบนี้นะคะให้ได้ทั้งหมด แปดสิบห้าแถวนะคะแปดสิบสองถึงแปดสิบห้าแถวได้หมดนะคะก็แล้วแต่เราว่าเราอยากได้ความยาวประมาณนี้ไหมนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากได้อ่าอยากได้สั้นหรือว่ายาวกว่านี้สามารถเพิ่มหรือว่าลดจำนวนแถวที่เราต้องการได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากแถวที่แปดสิบห้าไปเดี๋ยวเราจะทำให้ตัวสายมันเล็กลงนะคะหรือว่ามันสโลปลงนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะโซ่หนึ่งพลิกงานค่ะทีนี้ต่อไปเป็นแปดสิบสามนะคะให้เรารวบสองหลักเป็นหนึ่งหลักนะคะหรือว่าลายอ่า X กับลายครึ่งพอหนึ่งคอหรือว่าลาย T รวบร่วมห่วงพร้อมกันนะคะจากนั้นก็ลาย X แล้วก็ลายครึ่งพอหนึ่งคอจากนั้นก็ลาย X หนึ่งครั้งแล้วก็รวบสองหลักเป็นหนึ่งหลักค่ะ จากนั้นโซ่หนึ่งพลิกงานก็รวบสองหลักเป็นหนึ่งหลักนะคะก็มาถึงหลักสุดท้ายพอดีเลยนะคะ ก็เราก็ไม่มีให้รวบแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะมันก็จะลบลงแบบนี้นะคะปลายมันก็จะแหลมๆแบบนี้นะคะจากนั้นก็ดำเนินการต่อทำอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันนะคะโดยเราก็นับเข้ามานะคะสิบเก้าหลักนะคะหรือว่าสิบเซนติเมตรนะคะให้มันเท่ากันกับฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็ งานของเราก็ประมาณนี้นะคะตรงสาย เราก็ ทำส่วนสายตรงนี้เสร็จนะคะก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ค่ะเมื่อเราทำสายตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ไปซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครถักตามตัวดาวมาถึงตอนนี้นะคะถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยดาวก็กราบขอบพระคุณอย่างมากนะคะแล้วก็ถ้าดาวทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะดาวต้องกราบขออภัยณที่นี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะถ้าอยากให้ดาวถักเสื้อแบบไหนถักกางเกงแบบไหนหรือว่าถักอะไรออกมาแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วก็อยากฝากทุกคนนะคะส่งกำลังใจให้ดาวด้วยนะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ดาวก็จะได้ตั้งใจทำคลิปใหม่ๆออกมาได้เรื่อยๆนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ